เจ็บไหม เจ็บไหม ดูแม่แอนที่แม่แอนมายัง แม่ เรียกแม่ก่อน เรียกพ่อก่อน
พ่อ
เรียกยายแตนก่อน
ยายแตน
ฮะ
ขี้ขี้เพิ่นว่า
เออ บอกแล้วว่าขี้เป็นแล้ว ขี้ ยังค่ะ เพราะว่าเพิ่งออกไป
คือตกด่างใส่เฮาขี้ขี้
ยายกดเชิญแม่ มาเอาดาวหน่อยลูก มาเอาดาวหน่อย เร็ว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  มาแล้ว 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 กระต่ายมาแล้วลูก มาแล้ว หมูมาแล้ว หมู หมู เออ หมูตาย หมูตาย มาเอาหมูตาย เดี๋ยวเอาส่งใหม่ค่ะ ส่งใหม่ค่ะ ส่งดาวมาใหม่ค่ะ หนู อุ้ย มันคือดอก เออ หนู <laughs> หนู เขาบอกยังบอกแล้วมดอันนี้ เอ๊ะ ไหนไหน นี่ลูกใครนี่ ลูกใครนี่ เพชร พลอยคนไหนพลอย
พลอย
พลอย เพชรคนไหนเพชร เพชร เพชร พลอย เอาเมลอนมาแล้วนั่น เมลอน เมลอน เมลอนเลย มาแล้ว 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 นั่น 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 หมูมาแล้ว บอม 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 อ้าว หาย
หาย
หาย หาย หาย รอแม่แอนเหรอบัดนี้ พ่อบอยว่าหนาวหลาย โอ้ ตุ๊กตาเหรอลูก ตุ๊กตา ตุ๊กตาใครนะ เอาถ่ายรูป โอ้ย ถ่ายเอารูป เออ เบิ่งมือกล้องหน่อย เอาถ่าย เอาถ่ายยายหน่อย เอาถ่าย ถ่าย ถ่ายตุ๊กตา ถ่ายตุ๊กตาเลย เอาถ่ายเลยลูก ถ่ายยิ้ม ถ่ายกล้อง ฝนตกค่ะ ตกทั้งวันเลย ยายไม่ได้
จ้า จ้า
จ้า โอ้ หันหน้ามา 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 มายัง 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 มาหรือยัง ลูกสาวบ้านห้วยเตย คือตาซังแท้ ลูกสาวบ้าน พูดเก่งแล้วค่ะ ยายเฒ่า ยายเฒ่าหนู